นี้ผมมามาสอนปั้มเงินนะ ปั๊มแมปง่ายๆนะ แล้วก็ที่ร้านค้าเลย ซื้อรถไถ เนี่ยมันจะมี มันจะมีราคาอยู่ตรงเนี้ยนี่นะ คันนี้สี่แสนห้าร้อย อันนี้ก็ศูนย์บาทนะ ซื้อคันนี้มาเลยนะ กดตรงนี้เลยนะ กดซื้อเรื่อยๆเลย ล้านหนึ่งซื้อได้สิบสองคันนะ แล้วแต่ ละมดนะ แล้วแต่ แล้วแต่มดนะของท่านนะ นี่เราก็ เข้าตรงนี้นะครับ กดที่รูปรถไถตรงนี้นะ ตรงนี้เลย เข้าปุ๊บมันจะมีรายชื่อ ต่างๆนะ นี่คือรถที่เราซื้อมา กดขายไปเลยนะ ขายเรื่อยๆนะ ขายเลย แค่นี้เราก็ได้ตังค์แล้วนะ นี่เพิ่มมา หกแสนนะ แปดหมื่น ปั๊มเรื่อยๆแบบนี้ปั๊มเรื่อยๆ ซื้อมาแล้วก็ปั๊มไปเรื่อยๆนะ เนี่ยราคาจะอยู่ตรงนี้นะ ข้างเครื่องยนต์นะ ข้างสี่ร้อยเก้าสิบสามอ่ะ เป็นเครื่องยนต์นะ เนี่ยราคา ราคาจะแตกต่างกันนะ แต่ซื้อคันนี้ก็ได้นะ แล้วแต่นะ บางคันก็ บางคันมีราคาศูนย์บาทนะ นี่นะ ก็ซื้อตามราคาเลย ก็อย่าทำตามก็ได้นะ มัน ทำได้เรื่อยๆนะ ใครอยากเล่นหมดนี้ลองเลยในนั้นในช่องของเราแชร์ไว้นะ
คู่สายไม่ว่าง กรุณาติดต่อกลับเข้ามาใหม่ภายหลัง